ไปอีกทีครับที่เดิม มีปากขึ้นน้ำอยู่หลายตัวตรงนี้ โอ้โหไม่เลิกทีไม่เลิก มาดีเว้ยตรงนี้เว้ย ปลากำลังจะเข้าป่าครับ ปลาอุ๊ย ปลากำลังจะเข้าป่าครับ เตอร์ V6 ครับผม คือตรงเนี้ย น้ำมันลึกเป็นป่าหญ้าครับปลามันก็เริ่มน่าจะทยอยลงแบบ จากน้ำตื้นๆเข้ามา อาศัยในป่าครับแดดมันเริ่มร้อนสายๆบ่ายๆ 9 โมง 10 โมงสายๆเป็นฮันเตอร์ V6 ครับ เต็มกำครับช่อนนา ทีเดียว3 ตัว โอเคครับผมฝากผลงานด้วย กับเหยื่อดีต้องมีแล้วตอนนี้ ขนาด 3.5 ครับ ปลากัดว่าติดง่าย เยี่ยมครับผมเอกกระเทาลกใช้ V6 ยกกันเพลินเนี่ย ยก ไปลุยต่อ